สวัสดีค่ะ มา มาจ้า มื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับปิ้งปลากับส้มผัก ขั่วกะปูพร้อมเด้อค่ะ นำแม่ทัดเด้อ มา มาแซ่บๆ นำกันพ่อแม่พี่น้อง กินยามเที่ยงเด้อค่ะเด้อ ตากแดดมาฮ้อนๆ กำลังสิมากินตำบักหุ่งจวดๆ นำกันเด้อ ยามเที่ยง บักหุ่งหัวเหลืองเด้อค่ะเด้อ แม่มือพ่อ มันก็ผักแป้น มีผักเกษตรพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินยามเที่ยงกัน แซ่บอยู่ได้ คันกินยามเที่ยงก็ได้ ใส่มือเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัย บ่ได้ใส่ช้อน ใส่ช้อน ใส่ส้อม ตำบักหุ่งเนาะ ใส่มือมันจั่งแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่ทัดมักบักหุ่งหัวเหลือง แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้อง มันเด้อ กินยามเที่ยงกันแซ่บๆ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทัดทำคลิปต่อๆ ไปในเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ